After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ในปัจจุบันการติดตั้งโซลาร์เซลล์มี สาม ระบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง ระบบ On Grid คือระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้า และไฟฟ้าที่ผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งจะเหมาะกับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวันที่ไม่มีแบตเตอรี่ ที่ผลิตไฟฟ้าแล้วใช้ได้เลย และยังสามารถขายไฟคืนให้กับการไฟฟ้าได้อีกด้วย สอง ระบบ Off Grid คือระบบโซลาร์เซลล์ที่ไม่มีการเชื่อมต่อกับการไฟฟ้า หรือเรียกว่าระบบ Stand Alone เหมาะกับสถานที่ที่ไฟฟ้าไปไม่ถึง และ สาม ระบบไฮบริด คือระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นส่วนผสมระหว่างระบบ Off Grid และระบบ On Grid คือมีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าและไฟที่ผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์ที่มาจากแบตเตอรี่ ในปัจจุบันระบบไฮบริดไม่สามารถขายไฟให้กับการไฟฟ้าได้ และยังมีระยะเวลาคืนทุนที่นาน และนี่ก็คือสรุปสั้นๆนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ After Work สวัสดีครับ